อ๋อลูกแม่เท่าไหร่เลยดิเอ้าเบิ่งขับไปพุ่นบาท
โอ้แล่นเข้ากลางเลย
โอ้ โลมาเหีย
ของผู้ใดก็
จ้างมาติดเลย โอ้ยเราบ่รู้จักบ่ว่า
ว้ายสิไปไสระบาดนี่
ขายว่าซั่นบ่เว้าอยู่โทรมาแต่เช้า
มาเอามาพายได้งัวถึกแม่มันขึ้นเลยได้ผมมาได้สมอยู่ดิ คำสิไปสมอยู่นะมันแม่นบ่ยังว่าอยู่คำเป็นคนใครอยู่ได้หัวน่ะ
เอามาทั้ง งัวแม่ลูก
ครับผม
ลูกตัวแม่อีกโคมหนึ่งครับ มาสุดท้ายหมู
ครับครับครับ
เป็น ท่านอบตป่ะครับนี่
ครับท่านอบต
อ่ะ อบตยังเนาะซื้อวางใดเนาะครับเนาะ
ประพิษ
ประพิษ
ครับวานอนเท่านี้แหละครับ
อบต บ้านใดก็ครับ
หนองม่วง
หนองม่วงเนาะทั้งบ้านนอน
ครับผม
ครับผมอ่ะเพิ่นได้ แม่ลูกเนาะครับเนาะมาฝากพี่ฝากน้องแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง
ครับ
ลูกสาวทั้งนั้นเป็นเป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะ
โรคที่สองครับ
ลูกสองเนาะ
ครับ
ถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สาม
ครับครับ
ตอนนี้แม่เพิ่นท้องว่างเรื่องไหนครับนี่
ครับขึ้นทะนึงเลยครับผมว่าโลกมันน้อยเลยบ่พาสม
อืมขึ้นแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้สมพี่น้องเอาไปก็จังไปจัดเอาพี่น้องมักสมโตหรือสมหลอดกะ
ครับ
แล้วแต่สะดวกเด้อพี่น้องแล้วแต่มัก สูงก็ประมาณร้อยสามห้าครับแม่เพิ่นนี่ สูงร้อยสามสิบห้าลูกตัวเมียลูกได้อีกเดือนนะครับเนาะนี่
โรคประมาณ สองเดือนนี่แหละครับสองสองเดือน
ประมาณสองเดือนเนาะครับเนาะสองเดือนกว่านี่แหละเดี๋ยวเบิ้งพี่น้อง แม่ขึ้นแล้ว
ครับขึ้นแล้วน้ำขาวๆมันไหลนะครับ
ครับผม งัวแบบนี้ให้ลูกตัวละปีปีละตัวนะครับเด้อขึ้นไว้สมไว้ลูกน้อยๆอยู่ก็ขึ้นพี่น้องก็เอาไปจัดเอา แม่ลูกลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิด
เปิด
ห้าสิบห้านี่แหละครับ
หาสิบห้าเนาะครับเนาะต่อรองกันได้เอาพี่น้อง
ต่อรองกันได้ครับ ต่อรองได้
แม่ลูกลูกตัวแม่หาสิบห้า
ครับผม
ยังต่อรองได้อยู่ก็มักก็มาจังมาเว่ามาคุยมาต่อรองกันเบิ้งอ่าเพิ่นเปิดไว้พอได้คุยกันเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าท่านอบตฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
หกหกเก้าสี่
หกหกเก้าสี่อ่าอบต
ประพิษ
ประพิษนะครับเนาะทั้งอ่าวานอนนิวาสเอาเตียวกว้างๆครับพี่น้อง มากับมาว่ามาคุยเบิ้งมีรถส่งบ่ครับของเขา
โอ้ไกลกับไปบ่ได้แล้วครับรถมันก็
อ๋อ ไกลๆก็คุยกันเบิ้งนะครับเนาะอ่าซ้ำใดก็ได้ถ้าไปได้ก็สิไปให้
ครับครับ ครับ ครับผม
อ่าถ้าไปบ่ได้ก็คุยกันเบิ้ง
ครับ
เอาขอบคุณครับผม
ครับ
ครับผมฝากไว้ครับของท่านอบต
ครับผม
ได้ข่าวว่าได้เลือกสองเทื่อ
ครับผมโอ้
<laughs>
ขายงัวไส้นี่นะครับ
ครับผมเอา
เอาเอาครับเอาครับ
ใจมักเนาะครับเนาะใจสู้เนาะเอา คนของประชาชนพี่น้อง สู้สู้ ฝากไว้ครับพี่น้องมากับมาบอกมาคุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมัก แม่ลูกน้ำเพิ่นก็ได้หาสิบหาเพิ่นเปิดไว้ก็ยังต่อรองได้กันอยู่ อ่ะกลับมาต่อรองเบิ่งครับผม อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มือนี้พาพี่พาน้องมาทางตลาดทุ่งเศรษฐีครับ บ้านธาตุตำบลธาตุอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม
กินกาแฟเถอะกัน
เปิดทุกวันพฤหัสครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับพ่อ พ่อบุญชูครับ เปิดทุกวันพฤหัสครับตลาดทุ่งเศรษฐีบ้านธาตุ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลสกลนคร มาพบมาพ้อกันได้ครับทุกวันพฤหัสพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กา บรรยากาศ ฟ้าฝนตกมาเบิดขึ้น แต่ว่าก็มีงัวให้ได้เบิ่งอยู่ครับ ตลาดน้อยตลาดเปิดใหม่ครับพี่น้อง ก็มา ซอยมาให้กำลังใจกันคือเก่าอ่า น้อยหลายก็มาให้กำลังใจครับกันครับมาอยู่เป็นหมู่กัน ก็มีพี่มีน้องมาเลาะเบิ่งแต่เช้าอยู่งัวควายมื้อนี้ก็ได้ เอาราคาสิเป็นยังไงครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งน้ำกันครับผม อย่าลืมด้วยพี่น้องเบิ่งแล้วกะ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจครับ เหมือนเดิมพาพี่พาน้องไปเลาะหันเลาะหนีคือเก่าครับผม มานี่สาวน้อยงามๆครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพงราคาแพงบ่
ราคาซับแปดครับห้องครับ
สาวแปดเนาะห้อง
ครับห้อง
สูงเท่าไหร่เนาะครับ
เบิ้ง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 
สูงเท่าไหร่เนาะห้อยเนาะ
โอ้ยสูงประมาณร้อย ซับห้าได้อยู่บ่
ร้อยยี่สิบบวกจังหน่อยนี่แหละ
ครับบวกครับ
เครื่องดำบ่ครับนี่
เครื่องดำครับ
เครื่องดำ
เบิ้ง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  โอ้
สาวน้อยก็ใส่เสือกไหมก็ยังบ่ทันเป็นเสือกปานใดเด้อพี่น้องอันนี้
ไปย่าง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 
เปิดเสาแปดเนาะครับเนาะ
ครับซับแปดครับผม
ย่างดีเด้อพี่น้องบ่มีถกมีถอนแข้งขาดี แดงดีครับตัวนี้เต็ม สาวน้อยเนื้อตัวเต็มเต็ม
ใส่
อ่ะผู้ใดมักกะมาเว้ามาคุยมาต่อรองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมีบือมีลึงให้อยู่จักหน่อยเด้อพี่น้องออกบามันจักหน่อยอยู่ บ่แม่นยางงัว ไทยงัวลาดคัก อ่าลูกผสมจักหน่อยสาวน้อยแดงๆเสาแปดต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะฝากนะครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แปดเก้าสี่แปดครับ
แปดเก้าสี่แปด
ครับ
อ่าหอยต้อมเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะมากับมาบอกมาคุยกับเพิ่นเบิ่งผู้ใดหาสาวน้อยแดงๆอยู่พี่น้อง เนื้อตัวดีครับเยี่ยงเก่าตัวนี้ หางกะยาวใช้ได้อยู่พี่น้อง ฝากไว้ครับมากับมาบอกมาคุยเบิ้งกับห้อย อ่า
ต้ม
ห้อยต้อมนะครับเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ครับครับผม สาวน้อยครับ
แม่นึงครับนี่
นี่ก็สาวน้อยแล้วครับเนาะนี่
ครับนี่สาวน้อยครับ
ตัวนี้หนาขึ้นมาครับพี่น้อง
ครับ
หนาแล้วก็แดงเข้มขึ้นมา โอ้ยผม นายแดดดูบ่มาจักเทื่อถ้าแดดออกแดดก็บ่มาแห้งสวยออกมาแห้งขึ้น แดงเข้มขึ้นมาครับตัวนี้แล้วก็สูงขึ้นมาน่าจะร้อย ยี่สิบห้าบวกลบครับเด้อพี่น้องอันนี้ใช่
ครับ
เครื่องดำบางใหญ่ครับตัวนี้
เครื่องดำ
เครื่องดำบางใหญ่เลย
แข้งขาดีครับ
ประกันตำนี้ไอ้คือเก่าอ่ะ
ครับ ประกับตับนี้ให้ครับ
อ่ะเบิ่งลึงเบิ่งลึงพี่น้องเบิ่งลึงเบิ่งบือเพิ่น เหนียงกะ ยานดีครับเหนียงคอยานดี เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดสามสิบหกห้าร้อยครับ
สามสิบหกห้าร้อยเนาะ
ต่อได้ครับ
อ่ะ แม่แดงแดงโบสครบเครื่องครับตัวนี้ สามสิบหกห้าร้อยต่อรองได้อ่ะอีกจักบาทนะครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แปดเก้าสี่แปดครับ
แปดเก้าสี่แปดเนาะหอยต้อม
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับผมได้สองัสาวเนาะ
คร บ ครับ
มาฝากพี่ฟ้ามีรถส่งบ่ให้
ครับผมมีครับ
อ่ามีรถพร้อมส่งแล้วครับเนาะครับผมถ้ามากน้ำก็มาคุยกันเบิ้ง
ใกล้ๆคุยกันครับ
ยังให้ส่งใกล้ส่งไกลจังใดก็ได้ครับผม โอ้แม่ลูกคู่นี้คือกินยาดีแท้นี่
เครื่องตัดหญ้าสั้นดี
ต้องหัว ได้ยาข่อยแล้ว
ว่างได้ก็เป็น ฉีด
ฉีดยาให้ครบแล้วครับ
โอ้ฉีดยาบำรุงยาถ่ายพยาธิ
ครับ
ฉีดยาเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนี่สองแม่ลูกนี่ แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้
นางนาซาเลิก
หนังหนานาย่นย่น
สุดรอสุดรอ
ตัวผู้ แล้วก็แม่เป็นจังไดล่ะตอนนี้ท้องว่างหรือทับแล้ว
ท้องว่างครับ มันขึ้นแล้วว่าจิคันบ่ได้จำนายมือนี่ก็สิสม
อืม สมเองบ่
บัวครับ หาบ่ถึง
มันยื้อว่าถึง
แมน
คันที่หาโพนกับโพนบ่มี
แมน
ถ้าถ้าวันได้ปล่อยนี่ว่าสิสมสิสมหลอดหรือสมตัว
สมหลอดครับ
ปกติ ปกติเขาสมหลอดเนาะ
ครับตัวนี้ก็สมหลอดเพื่อนครับ
เน้น โอ้ นุ่มน้อยนี่ก็เป็นลูกหลอดมาบ่นี่
ครับ
พ่อเพิ่นเป็นตัวใดนอนนี่เนาะ จักบ่
ผมไม่ได้เอาใบเกิดมาเด้มันมีหอนใบเกิดพร้อมนี่ตัวนี้
อืม มีมีใบมีเอ่อใบเกิดของเพิ่นอยู่เนาะ
ครับ
ใบเกิดใบทับใบสมเพิ่น ลูกหลอดเด้อครับผู้น้อยตัวนี้ แล้วก็แม่เพิ่นนี่สูงเท่าใดล่ะ ได้วัดบ่
บัวครับ
บ่ได้วัดเนาะ น่าจะร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นอยู่พี่น้อง ร้อยสี่เจ็ดสี่แปดน่าจะมี หางยาวเครื่องดำ เป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะนุ่มน้อย
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับ
ถ้ามีอีกจะเป็นลูกที่สองเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดได้เจ็ดสิบครับ
เจ็ดหมื่นเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้หล่อๆเปิดที่เจ็ดหมื่นบาทพี่น้อง กายังต่อรองได้อยู่นะครับเนาะ
ครับ
ยังโอ้แต่ว่าประเภทกินยานี่พี่น้องเอาเบิ่งเอา จนแปลนครับนี่ เจ็ดหมื่นต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรได้ละ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สองสอง
สองสอง
เก้าสามสอง
เก้าสามสอง
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปด
ครับ
หอยเบนซ์เนาะครับเนาะทางเจริญศิลป์
ครับ
มีรถพร้อมส่งฮะ
เอารอดหกมาลูกพ่อจะซื้อให้
ไก่ๆก็มาคุยกับน้องคนเบิงได้อพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้รอๆครับนี่
เออบ้านใกล้ๆกัน
โอ้หูครับตัวนี้
โอ้ยหัวหน้าให้ขึ้นอีกเนี่ยขึ้นอีกเนี่ย
หนุ่มรอ อ่ะมาทาง แม่ลูกงัวไทยครับตัวนี้แม่ลูกเนาะครับเนาะ
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมียพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมีย ตอนนี้แม่เป็นยังไงท้องว่างหรือครับแล้ว
ทับแล้วครับผม
แม่ท้องเนาะ
ครับ
ท้องจักเดือนละ
สี่เขาห้าเดือนแล้วครับผม
ประมาณ
สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือน เป็นลูกที่ไหนนอนในท้อง
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองในท้องสูงเท่าใดล่ะแม่เพิ่นนี่
สูงประมาณ ร้อยสิบกว่าเนี่ยครับผม
ร้อยสิบร้อยสิบห้าประมาณนี้แหละเนาะแม่ลูกลูกตัวเมีย แล้วก็แม่ท้องซื้อสองในสามเปิดเท่าใดล่ะ
เปิดไว้สามสิบเจ็ดห้าร้อยครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับผม
อ่ะเป็นราคาห้องราคาเว้ากันซื้อเนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับผม
สี่เจ็ดหนึ่งสามอ่ะ มาคุยกันเบิ้งนะครับเนาะอ่าอยากได้น้ำกันเท่าใดก็ได้ ใกล้ไก่กาคุยกันเบิ้งมีรถส่งเนาะห้อยเนาะ
มีรถรับส่งครับผม
อ่ามีรถพร้อมส่ง ใกล้ไก่กามาคุยกับน้องคนเบิ้งห้อยขวัญ
ครับผม
ห้อยขวัญทางบ้านตันเดียว
ตันเดียวครับผม
บ้านอ่าตำบลธาตุอำเภอวานรนิวาสนี่แหละพี่น้อง อ่ะให้เบิ้งแม่ลูกครับครับแม่ลูกลูกตัวเมียแล้วก็แม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อเอาแม่เพิ่นผสมหยังมา
ผสมว่าพอพันธุ์ใหญ่ครับพอพันธุ์ดังของ
พ่อ
วันนะครับ
ผสมโต
ครับผสม
พ่อพันธุ์ดังของตาเชน ตาเชนล้านวิวครับพี่น้อง ผมถ่ายทำคลิปงัวผูแล้ว ล้านล้านเจ็ดครับล้านเจ็ดแสนวิวงัวงามงัวใหญ่ของตาเชน อ่ะอยู่ในท้องแม่นี่เด้อครับพี่น้องประมาณสี่ห้าเดือนแล้วนี่
สายพัฒนาครับผม เป็นสายพัฒนานี่
สาย สายพัฒนาเนาะครับเนาะตาเชน อ่ะมากระโมมาคุยเบิ่งครับ แม่ลูกลูกตัวเมียซื้อสองได้สามเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยอ่ะมากระโมมาคุยกับน้องคนเบิ่งเอาขอบคุณครับพ่อ ครับผม เอามาทางแม่ แดงเข้มเข้มแดง
ตาลสุก
เขาเอิ้นแดงบักตาลสุกบ่ครับแบบนี้
แม่
ตอนนี้เพิ่น ของเขาเป็นแม่ลูกอยู่บ่ครับนี่
แม่ลูกแม่ลูกนี่เพิ่น
แม่ลูก ลูกโตนี่เนาะ
ครับ
ลูกโตอยู่ทั้งหลังเด้อพี่น้อง อ่ะงัวแม่ลูกอ่อนเพิ่นกะ
ห่วงลูก
ก็มีอาการห่วงลูกจักหน่อยนะอ่ะก็ธรรมดาเด้อครับพี่น้องอันนี้บ่ถือว่าเป็นเรื่องปกติเออบ่ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติครับงัวแม่ลูกอ่อน แม่ลูกลูกตัวผู้ครับตัวนี้ ลูกก็สูงอยู่ประมาณร้อยสิบห้าแล้วพี่น้อง ตัวผู้ สถานะตอนนี้แม่เพิ่นเป็นจังไดครับท้องว่างหรือครับแล้ว
ท้องห้าเดือนแล้วครับ
ท้องห้าเดือน
มีใบสมเรียบร้อยครับ
สมใบสมหลอดเนาะ
ครับ ซี วาย หนึ่งสองสอง
นี่ครับมิสเตอร์ ซี วาย หนึ่งสองสองครับไอ้กรูดวสันซื้อเพิ่นพี่น้อง พอพัน ใหญ่ๆแดงๆครับนี่ ซี วาย หนึ่งสองสอง
ประกันท้องเลยครับตัวนี้
ประกันท้องพร้อมนะครับเนาะพี่น้องเอาแม่ประกันท้องเด้อพี่น้องใส่ ซี วาย หนึ่งสองสอง อ่าเบิ่งวันที่ผสม สิบหกมีนาหกห้าเนาะครับเนาะอ่าผสมครั้งที่สองสิบหกมีนาหกห้า วันที่คลอดกับพุละ ธันวาหกห้า กับประมาณเดือนธันวาครับพี่น้องใส่ อ่าสีหนาวๆจังหน่อยพอดีครับช่วงนั้น ก็ถือว่า ออกลูกช่วงนั้นนี่
แม่ มามา
<laughs> ออกลูกช่วงนั้นนี่ ดีครับเพราะว่ามันยุงมันแมงมันบ่หลาย
อ่า
อ่าช่วงหน้าหนาวงัวควายสมบูรณ์ครับพี่น้อง ออกลูกก็ส่งลูกเลี้ยงลูกสบาย
แม
ผส่ม ซี วาย หนึ่งสองสองเด้อพี่น้องเด้อ
คนห่วงลูก
สี่ห้าเดือนแล้ว
ห่วงลูก
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดอยู่ที่หกหมื่นครับ
หก
หมื่นบาท
หมื่นอ่าแม่ลูกลูกตัวผู้แล้วก็แม่ประกันท้องไซซี วาย หนึ่งสองสอง หกหมื่นแม่เพิ่นก็สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้องเอาเป็นลูกที่ไหนเนาะครับเนาะในท้อง
ลูกสองในท้อง
ลูกสองเนาะครับเนาะ ลูกที่สองในท้องเปิดที่หกหมื่นเด้อพี่น้องอันนี้แดงแดงเข้มเข้มครับ ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้นิดหน่อย
หกหมื่นต่อรองได้นิดหน่อยเอาฝากนะครับเบอร์โทร
อีกยังอีกโคมหนึ่งครับ
โอ้ ทั้งพุ่นก็มีเนาะ
ครับครับย่ามานี่ไป ไปแม่ไปหาแม่แม่ลูกนี่แหละลูกเพิ่นลูกตัวนั้นน่ะนี่
ครับ
ไปหาแม่ไป
กะยามมา รอเบิ่งงัวเบิ่งหยังกะระวังแหน่จังหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าสัญชาตญาณของเขาเนาะครับเนาะอ่า งัวแม่ลูกอ่อนเป็นปกติเด้อครับพี่น้อง
หาแม่นะ
บ่บ่แม่นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใด
ไป
อ่าแล้วก็มาฟังโคมแม่ลูกอีกโคมหนึ่ง
หา ลูกก่อน
แม่ สี เม็ด ข้าวเปลือก แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
แม่สีโอ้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 กำลังขี่ดื้อครับนี่กำลังหยอกกันหาวดี แข็งแรงครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่สีเม็ดข้าวเปลือกแต่ว่าทรงลูกแดงแดงดีครับ
หางนาถ้าเลิกลูก
ครับผม ตอนนี้สถานะแม่เพิ่นเป็นยังไงครับท้องว่างหรือทับแล้ว
ท้องครับ
แม่ท้องคือกัน
ท้องคือกันแต่ว่าบ่ได้ใบมาครับแม่
ใส่ใส่ยังครับไปในท้อง
เพิ่นว่าเพิ่นใส่ เค เอฟ แต่ว่าก็เฮาบ่ได้ใบนะครับก็เลยว่า
ตีเป็นสมโตเนาะครับเนาะง่ายๆเอา
ตีสมโต
แม่ลูกลูกตัวผู้สมโตจักเดือนครับ
อยู่ประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือนเขาประกันท้องให้บ่
ก็
บ่ทันได้ตรวจได้เช็ค
คันบ่ทันได้ตรวจครับคันสิเอาก็ตรวจได้
ครับผม อ่ะก็จังคุยกันเบิ่งนะครับเนาะ พูดนะโอ้
เบิ่งว่าเถอะ
เพิ่นได้หมูหลายมือนี่พูดนะ หยอกกันแซวๆอ่ะ แม่ลูกแม่สีเม็ดข้าวเปลือก ลูกตัวผู้ท้องประมาณสี่เดือนแม่เพิ่น สูงกับประมาณ ร้อย เศร้าเจ็ดเศร้าเจ็ดเศร้าแปดประมาณนี้แหละพี่น้องอ่ะ แม่ท้องตัวนี้ เปิดเท่าไหรครับครบนี่
ผมนี่เปิดที่ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
สองสองหนึ่งสาม
สองสองหนึ่งสาม
ครับผม
หอย
ห้อยสำเร็จ
หอยสำเร็จเนาะทางวานอนนิวาสมีรถส่งเนาะหอยเนาะ
วานอนครับ จะ ใกล้กับพอไปได้ <laughs> ไกลหลายบ่ไปครับ
อ่า ก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะอ่าไกลๆซ้ำใดก็ถ้าไปได้ก็สิไปถ้าไปบ่ได้ก็
ครับผม อ่า
จักจะเฮ็ดจังใดอ่าเพราะว่ารถเก่าบ่
อ่ารถ รถรถเก่ารถเก่าครับ
ครับผมอ่า มาก็มาเว้ามาคุยเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องได้สองโคมนะครับเนาะ
ครับผม
โคมแม่แดงๆทั้งพุ่นแม่ท้องเปิดที่หกหมื่น
ครับ
อ่า แล้วก็โคมสีเม็ดข้าวเปลือกตัวนี้ห้าหมื่นนะครับเนาะ
ห้าหมื่นบาทครับ
อ่ะ ต่อรองได้ทั้งคู่ครับผม
ครับผม
เอาขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่ะ แม่ตัวนั้นใส่ผสมใบสมหลอดเด้อพี่น้อง ซี วาย หนึ่งสองสองครับตัวนั้นฝากพี่น้องไว้ครับนะ อ่ามาทาง มาทางแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับนี่
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวเมีย
มือนี่บ่ลุกถ้าลง YouTube
อ๋อตอนนี้สถานะแม่เพิ่นเป็นยังไงครับนี่ท้องว่างหรือทับแล้ว
สมแล้วครับ
ฮะ
ทับเลยครับ
ทับแล้วใส่พ่อยังไว้ล่ะ
สมตัวครับ
สมตัวเนาะ ได้อีกเดือนแล้วครับนี่
ได้เดือนกว่าครับ
สมตัวเดือนกว่า คิดว่าน่าจะพัน
น่าจะ
อ่าเพราะว่ามันตรวจบ่ทันชัดเนาะก็ยังก็ยังบ่เป็นตรวจดอกพี่น้องมัน อาจจะเห็นอยู่แต่ว่ามันก็ ยังบ่ชัวร์ครับพี่น้องเอาจักให้มันได้จักสองเดือนซะสิตรวจก็ได้ แม่ลูกลูกตัวเมียแล้วก็แม่สมไว้แล้วเดือนกว่าสมโต เป็นบามันเนาะสมไว้เนาะอ่า แต่ว่าทรงลูกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เอาหางบางใหญ่เครื่องดำดังเปเลียดเลยครับลูกสาวคนนี้ สูงก็ประมาณเกือบเกือบร้อย เกือบเกือบร้อยยี่แหละครับพี่น้องน่าจะร้อยสิบห้าขึ้น
ประมาณนั้น
ครับ เป็นลูกที่ใดเพิ่นละทั้งนอกนี่
สองครับ
ลูกสองในท้องจะเป็นลูกสามเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นนี่สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบพี่น้อง ประมาณนี้แหละอาจจะมีบวกจังหน่อย อ่ะร้อยสามสิบห้าบวกลบเนาะตีกลมๆง่ายๆ เปิดเท่าไรล่ะแม่ลูก หกหมื่นแปดพันอ่ะแม่ลูกลูกตัวเมียเด้อพี่น้อง แม่เครื่องอมครับแม่ลูกลูกตัวเมีย หกหมื่นแปดพันต่อรองได้เนาะล่ะเนาะอ่ะ ฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
ห้าสี่หนึ่งสองครับ
ห้าสี่หนึ่งสองน้องกายเนาะ
ครับผม
ทางบ้านตันเดียว
ครับ
ตำบลธาตุอำเภอวานรนิวาสมีรถพร้อมส่งอยู่
มีมีครับมี
อ่ะไกลๆก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะถ้ามากน้ำก็ได้ อ่ะลูกสาวครับอนาคตแม่พันธุ์ไม่บอกเด้อพี่น้องสาวน้อยตัวนี้ เบื้องหลังเบื้องหลังพี่น้อง อนาคตแม่พันธุ์ไม่บอก อ่ะมาทางงัวหอยไผ่ครับพี่น้อง แม่นี่เป็นจังไดครับท้องว่างหรือทับแล้ว
อ่าเพิ่นว่าสมมาแล้วผ่านสองรอบ แต่ว่าสมโตครับ
สมตัวผ่านสองรอบ
ครับผม
สูงกับประมาณร้อยสามแปดพี่น้อง
ครับ
แม่นี่
งูครับนิสัยดี ยกได้บายได้รูปได้ครับ
เป็นเป็นถ้าอ่ามีลูกนี่สิเป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะ
ลูกที่สองครับ
ลูกสองเนาะ
ครับผม
อ่ะเนื้อตัวก็ดีสูง
ครับ
ใช้ได้เด้อพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดที่สามสิบห้าครับ
อ่าสามสิบห้าพี่น้อง
กับสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าผสมมาให้แล้วนะครับเนาะ
ต่อรองได้คุยได้
ยังต่อรองได้อีกอยู่พี่น้อง
ครับนิสัยดีครับ
หูเชื่อง
ครับใกล้ไกลกะคุยกันครับมงไปส่งกันเลย ไปได้
สามสิบห้ายังต่อรองได้แล้วก็
ครับคุยกันได้อีกอยู่
มีอ่า มีตัวใดอีกครับของเขา
ตัวนี้ครับ อีนี้สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่
ครับ ลูกสองตัวครับถอดลูกไปแล้วครับ
ตัวนี้อันเป็นแม่แยกลูกป่ะครับนี่
ครับแม่แยกลูกคือกันครับ
แม่แยกลูกเด้อ
ครับสามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่เลิกดีครับ
ครับอ่างเนื้อได้หู้คือกันครับ
งวตัวนี้พี่น้อง
ตัวนี้ก็ได้หู้ได้จับได้บายได้ครับ
สูงกับประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้องตัวนี้อ่ะบวกลบเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้ แม่ใหญ่ๆเลิกๆครับแม่แยกลูกเปิดไว้สามหมื่นสี่ต่อรองได้
แม่นี่ ครับแม่นี่เปิดเปิดท้องว่างเพิ่นว่าเพิ่นสมมาแต่กับบ่เทื่อครับ
ครับผมอ่ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่การันตีให้ครับ
ครับผม
ครับว่าเป็นว่าท้องว่างไปโลดสามหมื่นสี่ต่อรองได้คุยกันได้ครับ
คือ
หางลามลากกิน
เบิ้ง เบิ้งหามครับเบิ้งหางเด้อพี่น้องงัวตัวนี้
ครับ แข้งขาดีครับทุกอย่าง
หางเกือบตกดิน
ครับ
นี่แหละครับอาวุธของงัวคือหางนี่แหละพี่น้อง
นิสัยดี
อ่ะ
แล้วก็ตัวนี้ครับ
อาวุธ อาวุธไว้ทะไลยุงครับตัวใดหางยาวดีก็ไล่ยุงดี
ครับแม่นางน้อยนี่ครับ
อ่ะ แล้วก็สาวน้อยนะครับเนาะสีขาวตัวนี้
ครับ
สาวน้อยสีขาวขาว
เปิดหมื่นแปดพัน
หมื่นแปดเนาะราคาประหยัดผู้ใด
แปดพันครับ
มีอ่า เงินบ่ถึงสองหมื่นก็ได้งัวไปเลี้ยงแล้วครับได้งัวแม่สาวเด้อพี่น้อง เอ้าเหี่ยวให้หมูเบิ่งล่ะผู้สาว
อีกบโดนกระสมได้ครับ
ใกล้แล้วเนาะ
ครับ
สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบบวกพี่น้องตัวนี้
บวกอยู่ครับ
อ่ะหมื่นแปดนะครับเนาะแม่ขาวแม่สาวแม่พันธุ์แม่บอกผู้ใดมักแม่ขาว
คุยกันได้
หมื่นแปดยังต่อรองได้อีกอยู่
คุยกันได้อีก
พวกแข้งขาตำนี้นี่ประกันให้เนาะครับเนาะ
ประกันทุกตัวครับ ประกันทุกตัว ขาทุกขาดื้นประกันให้
ทุกตัวแข้งขาดีอ่า
ครับผม ทุกอย่าง
บ่มีตำนี้
ครับตัวนี้ขายแล้วครับ
อ่ะแล้วก็ แล้วก็แม่นี่บ่ขายแล้วบ่
ขายแล้วครับลูกนะครับ
โอ้แม่ แม่ลูกเนาะนี่เนาะ
ครับขายแล้ว
ขายไปแล้วขายเท่าไหร่แล้วครับนี่
ขายห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
หาหมื่นเจ็ดพันเนาะครับเนาะเพิ่นแม่แม่เพิ่นท้องอยู่บ่
ท่องครับท่อง วันที่ เก้าเมษาสมครับ
อืมตัวนี้เพิ่นหมานแล้วห้าหมื่นเจ็ดพันแม่ลูกฮะ
ครับสิไปส่งเพิ่นล่อส่งตัวนี้ครับ
โอ้ยเสียดายน้ำพี่น้ำน้องอยู่ครับว่าสิถามเพื่อกะเพิ่นขายไปแล้วครับโคมแม่ลูกลูกตัวผู้
ครับห้า
แล้วก็แม่ผสมไปแล้วห้าหมื่นเจ็ดพันนาะครับเนาะ
ครับขายแล้วตัวนี้
เอาไปส่งพี่น้องข้างในเนาะครับเนาะ
ครับพรเจริญครับ
พรเจริญเนาะครับเนาะเอา เอฟ ซี เพิ่นก็หลายครับพี่น้อง อ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองหอยไผ่ทางวานอนนิวาสเนาะครับเนาะ
ครับห้อยไผ่ครับ ครับวานอนนิวาส
มีรถพร้อมส่งใกล้ๆก็คุยกันเบิ้งเนาะครับเด้อพี่น้องห้อยไผ่
ครับ ครับ
มักตัวใดก็มาเว้ามาคุยเบิ้ง
ครับเติมพลังครับเติมพลัง
อ่า ครับผมโอ้ยขอบคุณครับอ่ะเติมกาแฟเติมเอ็มให้ตลอด
ครับผม
มักตัวใดก็มาเว้ามาคุยเบิ้งบอกง่ายใจดีดอกครับดอกครับพี่น้องห้อยไผ่แล้วก็ที่สำคัญครับเพิ่นรับประกันคุณภาพให้ทุกตัวครับอ่ะ
ครับ
หรือว่าพี่น้องอยากสอบถามอะไรก็ โทรมาถามเบิ่งนะครับเนาะเพราะว่าลางเทื่อข้อมูลที่ผมให้ไปอาจจะบ่ครบบ่ถ้วน
ซื้อซื้อก็ซื้อครับอยู่แถวใกล้นี่ซื้อได้สบายมากครับผู้ใดจะขายก็โทรมาเลยครับ
อ่า ครับผม อืมซื้อขาย
ครับ
อ่าผู้ใดอยากขายก็โทรมา
งัวอยู่งานอยู่ซ่านก็โทรมาครับเดี๋ยวไปซื้อให้ไปเบิ่งให้ครับ
อ่า เดี๋ยวไปปิดหน้าคอกให้เลยนะครับเนาะอ่าฝากไว้ครับห้อยไฟ
ครับผม ครับมักคอกใหญ่ๆสิบตัวสามตัวโทรมาเลยครับ
โอ้ ยกคอกเลยก็ได้
ครับผม
อ่า ครับผมเอาขอบคุณครับผม
ครับ
อ่ะมาทางงัว เจ้าของพื้นที่ครับนี่ เป็นยังไงครับตอนนี้สถานะเพิ่นท้องว่างหรือครับแล้ว
รอตรวจท้องอยู่ครับ
รอตรวจท้อง
เจ้าว่าท้องสองสามเดือน
ท้องประมาณสองสามเดือน มันลูกที่สามหรือที่สี่เนาะในท้อง
สี่เนี่ย
ประมาณที่สี่เนาะครับเนาะสูงกับประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่แหละพี่น้อง
มีตรงนี้เล็บ มีเล็บเล็บหนึ่งครับ
อืมตำนี้เนาะ เล็บเล็บมันเป็นหยังเนาะ
มันเป็นมาแต่เกิด
เล็บโอ้เป็นแยงๆเนาะนี่เนาะ เอานี่ให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆเด้อพี่น้อง
แต่บ่มีปัญหาเรื่องยางเรื่องหยัง
แต่ว่า
กัน
เป็นมาแต่เกิดเนาะครับเนาะอ่าเป็นมาแต่เกิดบ่ได้ย่างโคโยคิเยะ อ่ะโอ้บือลึงครับลึงชัดเจนตัวนี้ สมโตมาบ่ครับนี่ สมโตประมาณจักเดือนก่อนละ
สองเดือนสามเดือน
สองสามเดือน ถ้าพี่น้องมักกะอยากตรวจกะจังคุยกันเบิ่งนะครับเด้อนี่เป็นผสมโตมาแล้ว เปิดเท่าไหร่ครับ
เก้าเก้าห้าร้อยครับ
เก้าเก้าห้าร้อยโอ้ สำหรับแม่ท้องเก้าเก้าห้าร้อย ราคามันพอฟังพอเลี้ยงเด้อพี่น้อง พี่ให้น้องเบิ่งรอบๆครับเก้าเก้าห้าร้อย
รับประกันกินยาดี
สุดยอดนะครับเนาะทั้งกินยาพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับนี่ เก้าเก้าห้าร้อยได้แม่ท้องพี่น้องง้อบ่ได้ตัวน้อย พี่ <laughs> น้องสูงเกือบเกือบร้อยสี่สิบครับท้ายนี่อาจจะฮอดครับนี่ร้อยสี่สิบพี่น้อง เก้าเก้าห้าร้อยนะครับเนาะแล้วก็ได้แม่ท้องยังต่อได้ป่ะครับราคานี่
ต่อได้นิดหน่อยครับ
เออยังต่อได้อีกอยู่จักหน่อยอ่ะฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
เจ็ดแปดศูนย์สาม
เจ็ดแปดศูนย์สามหอยดีเนาะครับเนาะ ทางบ้านธาตุอ่าอำเภอวานรนิวาสมีรถส่งเนาะหอย อ่ะ
หูพร้อมเชื่อง
หูเชื่องรูปได้บายได้นะครับพี่น้องงัวทองเศร้าเก้าหาร้อยต่อรองได้
ประกันเชื่อง
ได้ลูกตัวหนึ่ง กระคุ้มแล้วครับพี่น้องราคานี่ผมสิบอกให้ ลูกสองตัวนี่ถือว่าเป็นกำไรแล้วครับนี่ในท้องนี่ ก็ตัวท้องเบิ้งครับอันนี้พี่น้องคนว่าสมแล้วสองสามเดือนก็มาบอกมาคุยเบิ้งเอาขอบคุณครับห้อย ครับ แพ็คคู่
ครับผมแพ็คคู
บ่แยกบ่
ควายงามบ่แยกครับผมแพ็คคู
โอ้เจ้าก็ใจแข็งแท้
ใจแข็งครับผม
<laughs> แม่แม่แม่สาวเนาะ
เปิดไว้ แม่สาวครับผมผู้พร้อม
แม่สาวตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบแปดพี่น้อง
ครับผม
เปิดเท่าไรอ่าเปิดเท่าไรครับแพ็คคู่
แพ็คคู่แปดสิบครับผม
แปดหมื่นเนาะ
ครับผม
แปดหมื่นตัวนี้สูงร้อยยี่สิบแปด
ครับผม
ตัวนี้ก็สูงอ่า เตี้ยลงมาจังน้อยครับตัวนี้ แต่ว่าใกล้เคียงกันอยู่พี่น้อง
ไปเคียงกันครับผมแม่คู่แม่สาวคือกันครับผมหู้คือกัน
แม่สาวหูเจียงๆกินยาดีๆเนาะ
ครับผม
อืมตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบ แปดครับตัวนี้สูงน่าจะเกือบเกือบร้อยสามสิบเด้อพี่น้อง ใหญ่ครับ
กล้วยใหญ่ตัวนี้เป็นกล้วยใหญ่ครับผมกล้วยเนื้อ
ตัวนี้ อ่ะควายใหญ่
กล้วยใหญ่ครับผมเบิ้งไทยเลยครับผม
ท่าใหญ่เต็มมือลือเลย
ครับผม
หูหูเชียงเชียงรูปได้ใบได้
ขี่ก็ได้ความ
ขี้ก็ได้บ่
ค่าเด็กน้อย
<laughs>
<laughs> ค่าเด็กน้อยเด้
เด็กน้อยบ่
เออ
ว่ามันเจ้า
ไม่ใช่
ว่าเจ้าจะขี้ให้เบิ่งไหม
โอ้ยอย่าปั่นนั่นเถอะพ่อมันดังที่หัก ขี่ก็ได้ครับผมหู้พร้อมชวนเมื่อแล้วนี่ครับผม
<laughs> เอาเอา เปิดแปดหมื่นนาะพ่อเนาะสองตัว
เอาผมเปิดแปดหมื่นครับผมต่อรองได้ครับผม
อ่ายังต่อรองได้เนาะ
ครับผม
แพ็คคู่อย่างเดียววันเถอะ
ครับผมแม่ครู
บอแยก
ครับผม
เอาเบอร์โทรครับผม นี่ของแท้คนต้อง <laughs> สิครับพี่น้องจดมา
เออของแท้ของแท้
เนี่ย
เออ
ของแท้ต้องจดใส่ใบอาสติงเลยครับพี่น้องว่าบนชู <laughs> ศูนย์หกห้า สามหนึ่งหกหกห้าศูนย์สาม ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่แปดหกห้าสองสี่ครับนี่พ่อบุญชูนะครับเด้อมีสองเบอร์ หรือว่ามักอ่าอยู่ใกล้ก็นำไปเบิ่งก็ได้เนาะพ่ออยู่บ้าน
วังน้ำเย็นครับผม
บ้านวังน้ำเย็นอ่าพ่อบุญชูบ้านวังน้ำเย็นอำเภอเจริญศิลป์เด้อพี่น้องอ่าโทรมาบอกมาคุยกันเบิ่งพี่น้องทางไกลก็ได้ถ้ามักนำ
ครับผม
มีควายแม่สาวเนาะพ่อเนาะสองตัวมาฝากพี่ฝากน้อง
ครับผม
แปดหมื่นครับเพิ่นอ่าเปิดไว้
ต่อรองได้ต่อรองได้
ก็ยังต่อรองได้อีกอยู่สองสาวเอา
ครับผม
มากับมาบอกมาคุยเบิ่งเอาขอบคุณครับพ่อครับผม
เดี๋ยวที่ให้ผม
ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อทางตลาดทุ่งเศรษฐีบรรทัดเฮาครับผมเปิดทุกวันพฤหัสครับมาพบคุณพ่อกันได้ อ่ะสำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่า โอเคครับมีพี่มีน้องมาหัวควายก็ หลายเติบ พอได้เบิ่งได้ต่อรองกันครับพี่น้องอ่ะก็ฝากไว้อ่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ